ก็ปลูกผักไว้ด้วยนะครับผม ก็ได้ยินข่าวว่าตาลุงเนี่ยใช้วิชาอาคมใช่ไหมตาลุง ตาลุงก็เงียบนะทุกคน ไม่ตอบผมนะ ไม่รู้ว่าเป็นความจริงหรือเปล่า เห็นพี่เชนเล่าให้ผมฟังนะผม อาจจะใช่ก็ได้นะทุกคน เฮ้ย ทุกคน ตัวอะไรวะทุกคน มันเป็นตุ๊กแกเลยนะผม นี่นะ ไม่รู้เสียชีวิตยังไงนะทุกคน มีตุ๊กแกด้วยนะผม ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผม ก็สวัสดีพี่ๆ ลุงป้าน้าอาทุกๆ คนทุกท่านกันด้วยนะครับผม ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องนันท้าพิสูจน์นะครับผมทุกคน ก็ในวันนี้นะครับผม ผมเนี่ยได้กลับเข้ามาในหมู่บ้านตาลุงอีกครั้งหนึ่งนะทุกคน ก็วันเนี้ยจะมาเยี่ยมหาตาลุงนะ ก็หลังจากวันนั้นที่ตาลุงไม่สบายนะผม ก็ได้มีหลานสาวของเขาทั้งสองคนอะทุกคน น่ารักแล้วก็น่าเอ็นดูมากๆ เลยนะทุกคน ที่ได้เช็ดตัวให้ตาลุงไปนะทุกคน ก็ทุกคนครับ ก็คืนที่แล้วที่อาจารย์ลุงได้มานะทุกคน เหมือนตาลุงเนี่ยจะมีวิชาอาคมเหมือนเดิมแล้วนะทุกคน เห็นพี่เชนเนี่ยบอกกับผมนะทุกคน ไม่รู้ว่าเป็นความจริงหรือเปล่านะทุกคน ก็วันนี้ก็ได้มาหาตาลุงนะทุกคน ก็จะมาถามเลยนะทุกคน ก็มันเป็นความจริงหรือเปล่าที่ตาลุงเนี่ยกลับมาใช้วิชามนต์ดำเหมือนเดิมนะทุกคน ก็ไม่แน่ใจนะ เห็นพี่เชนบอกกับผมนะครับผม ผมก็ได้ถามกับพี่เชนเมื่อกี้นะครับผม เอางี้ทุกคน ก็วันนี้ก็ได้เดินทางมาคนเดียวนะครับผม ก็เพื่อนวัดก็ไม่ได้มาเป็นเพื่อนนะทุกคน เลยวันนี้ต้องมาคนเดียวนะ เอางี้ทุกคน เพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเข้าไปหาตาลุงดีกว่าทุกคน เหมือนเนี่ย ตอนนี้ก็ผมก็มาเย็นแล้วทุกคน ก็ไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่า เดี๋ยวไปกันเลยดีกว่านะครับผมทุกคน ไป ก็เป็นบรรยากาศช่วงเย็นแล้วนะครับผมทุกคน นี่นะ ก็ตาลุงเนี่ยก็ได้ทำความสะอาดตรงแถวนี้แล้วนะทุกคน นี่นะ ไม่รู้ว่าหลานสาวตาลุงสองคนนั้นยังอยู่หรือเปล่านะทุกคน ก็ยังเด็กอยู่เลยนะทุกคน ไปทุกคน ไม่รู้ว่าตาลุงเนี่ยจะทำอะไรอีกหรือเปล่านะทุกคน ไม่รู้หลานสาวสองคนนั้นจะเป็นเหยื่อของตาลุงหรือเปล่านะทุกคน หลังจากที่ตาลุงเนี่ยได้เอามาอยู่ด้วยนะทุกคน เนี่ยทุกคน วันนี้ฝนไม่น่าจะตกนะครับผมทุกคน นี่นะ ตาลุงก็อยู่บ้านนะทุกคน ไม่รู้ตาลุงหายสบายยังนะทุกคน นี่นะ เอาไปแล้วพี่
มาละมีบ้า ชินะโอดาจ้าโล
นี่นะทุกคน ตาลุงก็โนชูคีละบา
โอ้ ชูมา
นอมีบิลี
อเมวิลา อคมาฮาโล
นี่นะทุกคน ตาลุงก็ไม่ได้ทำอะไรนะทุกคน ดอนเดลีขี้อันนี่บ่
เดลีขี้อันยี่ที่ก็เยบา โอบา
อ๋อ หลานสาวสองคนไม่อยู่นะทุกคน ก็ตาลุงก็อยู่คนเดียวนะทุกคน
เนี่ย ชูกา ชูกา ดอบ้าบะเย
อ๋อ เดินนะฮามาลีได้ไงฮามาลี
မဟာမလေဘိုလေညာဝye ba
ผมถามกับตาลุงเนี่ยหายไข้ยังนะทุกคนตาลุงบอกหายแล้วนะครับผม ก็ดีนะทุกคนที่มีหลานสาวเนี่ยคอยช่วยเหลือนะทุกคน ก็ตาลุงก็อยู่บ้านไม่ได้ทำอะไรนะทุกคนนี่นะเขาก็จะทำปลูกผักนะรอบๆสวนเลยนะทุกคนนี่นะ ผักก็เต็มไปหมดเลยนะนี่นะครับผมนี่ก็เริ่มจะโตแล้วทุกคน ผักก็เริ่มจะโตแล้วนะผมนี่นะ ก็เริ่มจะโตเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาไปดู ลูกเบนนะครับผม ลูกเป็ดยังอยู่หรือเปล่านะ นี่นะ ลูกเป็ดไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะทุกคน เดินทุดีพูกันหรือหมอ
ye pu ye pla le thu chi klo le
แต่ลุงบอกลูกเป็ดหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะ ก็ยังดีนะทุกคน ที่ตาลุงเนี่ยใช้ชีวิตแบบนี้นะทุกคน ก็เลี้ยงเป็ดไปด้วยนะทุกคนแล้วก็ปลูกผักไปด้วยนะครับผม ก็ได้ยินข่าวว่าตาลุงเนี่ยใช้วิชาอาคมใช่ไหมตาลุง ตาลุงก็เงียบนะทุกคนไม่ตอบผมนะ ไม่รู้ว่าเป็นความจริงหรือเปล่าเห็นพี่เชนเล่าให้ผมฟังนะผม อาจจะใช่ก็ได้นะทุกคน ทุกคน ตัวอะไรวะทุกคน มันเป็นตุ๊กแกเลยนะผม นี่นะ รู้เสียชีวิตยังไงทุกคน มีตุ๊กแกด้วยนะผม นะทุกคนเดี๋ยวผมพาไปดูผักตะลุงปลูกนะทุกคน ก็มัน เห็นตะลุงเนี่ยปลูกผักเพิ่มแล้วนะทุกคน นี่นะ คนนี้ด้วยครับ เต็มไปหมดเลยนะผม พริกก็ยังอยู่นะทุกคนไม่รู้หลานสาวตะลุงไปเล่นที่ไหนนะทุกคน น่าจะไปเล่นข้างนอกหรือเปล่านะทุกคน ก็ยังไม่แน่ใจนะทุกคน ต้นมะละกอก็เริ่มจะโตแล้วทุกคนแต่ต้นนู้นก็ โตละเริ่มจะมีดอกแล้วทุกคน เดี๋ยวไม่นานก็น่าจะมีลูก ออกมาให้กินแล้วนะผม ไปทุกคนเราจะทำตะลุงกัน ว่าได้ทำวิชาอาคม หรือเปล่านะทุกคน ดอยนาหูเนี่ยเนอเกอวิชาอาคมมีปะ
ฮะ
เห็นเนอพี่เชนบอก วิชาอาคมนี่หนูตะมูตาตะดอก
ye တမှုကတပါရ
มันตะลุงเนี่ยบอก ไม่ได้ทำคุณใส่มนต์ดานมานะครับผมทุกคน ไม่รู้พี่เชนโกหกผมหรือเปล่านะ ก็เห็นอาจารย์ดูก็บอกผมนะทุกคน เหมือนตะลุงเนี่ยจะกลับมา ทำวิชามนต์ดำอีกครั้งนะตะลุงเนี่ยไม่ยอมบอกความจริงผมนะทุกคน ก็ไม่เป็นไรนะทุกคน เดี๋ยวผมเนี่ย จะมาตามหาความจริงให้ได้นะทุกคน ทุกคนผมเจอปลาช่อนตัวเบ้อเร่อนะทุกคนนี่นะ ตะลุงก็ได้เลี้ยงปลาด้วยนะผม นี่ตะลุงเนี่ยแบบเงียบๆแปลกๆนะทุกคน เดี๋ยวนอนมีวิลี
ออกอยู่บ้านออกคำหา
ผมถามตาลุงว่าได้กินอะไรยังครับผมตาลุงบอกกินตอนเย็นนะครับผม ตาลุงยังไม่ได้ทานอะไรเลยนะครับผม ตอนนี้ก็ ฝนก็เหมือนจะตกนะทุกคน ไม่รู้จะตกตอนไหนนะผม แต่ลุงก็ใช้ชีวิตอยู่คนเดียวนะทุกคนดู อันนั้นก็ตาลุงก็กำลังทำใหม่นะทุกคนเป็นกระต๊อบนะทุกคนพากันไปดูนะครับผม นี่นะทุกคน เป็นกระต๊อบนะที่ตาลุงกำลังจะทำใหม่นะผม ก็ตาลุงก็ไม่รู้จะทำให้ ทำไมนะทุกคนไม่รู้จะเลี้ยงอะไรต่อนะทุกคน นี่นะทุกคนกระต๊อบตาลุงก็มีสองหลังอะทุกคนก็ตาลุงทำมาเองเลยนะทุกคน แบกมูแบกไม้ตาลุงหาตัดเองเลยนะ ลุงก็ เก่งนะทุกคน คือแบบแข็งแรงมาก แบบไม่ แบบแข็งแรงที่ตัวนะแบกไม้คนเดียวนะทุกคนแล้วก็ทำเองนี่คนเดียว เลยนะทุกคนก็ดีนะ ผมว่า ไม่ต้องมีใครมาช่วยแต่ลุงก็ทำได้นะ ตอนนั้นก็บาวิเหรอก็บาเลยกาเหรอ
อืมอ้าว
แต่ลุงนี่แบบขยันมากๆเลยนะทุกคน แบบทำอะไรแบบ ฝันรอบหมดเลยนะทุกคนโล่งขึ้นเยอะเลยนะ แต่ลุงก็ตุกปลูกพุ่มปลูกไม้เองนะทุกคน สารพัดเลยนะทุกคน เนี่ยทุกคนก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะทุกคนแค่มาสอบถามแต่ลุงนะ ก็แต่ลุงก็ไม่บอกความจริงนะก็ไม่เป็นไรนะทุกคน เดี๋ยวผมก็น่าจะมาเยี่ยมแต่ลุงช่วงกลางคืนนะ อาจไม่แน่แต่ลุงอาจจะทำ ก็ได้นะทุกคน เสียงอะไรก็ไม่รู้นะทุกคน เสียงอะไรวะทุกคน ตอนนี้ทุกที่พูด ฮากิดีป่ะ
โอ้ โอ้ลูละก็จิกลง
มันลูกเป็ดแต่ลุงเนี่ยจะเริ่มโตแล้วทุกคน แล้วก็ผมก็ได้ยินเสียงแปลกๆนะตอนนี้ทุกคน ก็ไม่เป็นไรนะทุกคน ผมคิดว่าแต่ลุงเนี่ยจะกลับตัวกลับใจ เฮ้ย เชี่ยตกวะทุกคน เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะ เฮ้ยแต่ลุงทำอะไรอะ มันตะลุงนี่จะทำอะไรหรือเปล่านะทุกคน เฮ้ย อะไรวะ เสียงอะไรข้างบนวะ ทุกคน ชายปริศนานะใครก็ไม่รู้นะทุกคน เฮ้ย มันตะลุงเนี่ย จะมีเพื่อนบ้านหรือเปล่านะทุกคน เพื่อนบ้านมาเยี่ยมเยียน ตะลุงนะทุกคนเอาหมากมาฝากนะ เนี่ยเดินกลับไปฝั่งนู้นแล้วทุกคนไม่รู้ทางนู้นไปไหนนะ ชายปริศนาใครก็ไม่รู้นะทุกคน ผมไม่เคยคุ้นหน้าคุ้นตานะ เขาขึ้นไปข้างบนแล้วทุกคน ใช่ ตะลุงก็มีเพื่อนบ้านที่ดีนะทุกคน ที่ยังเอาข้าวของมาฝากตะลุงนะ ก็ยังดีนะผม ขอทุกคนครับก็เดี๋ยวสักพักก็ผมก็น่าจะเดินทางกลับแล้วนะทุกคน ก็ มาก็วันนี้ไม่มีอะไรนะแค่มาถามตะลุงนะ ตะลุงก็ไม่ยอมบอกความจริงนะก็ไม่เป็นไรนะผม ไว้มีโอกาสหน้าเราจะมาแอบดูตะลุงนะทุกคน แต่ทุกคนผมเหมือนเห็น ตุ๊กแกเนี่ยตายหรือเปล่านะทุกคนตัวนอนนิ่งตลอดเลยนะครับผม ไม่รู้ตะลุงทำอะไรนะผมเอามาทำอะไรหรือเปล่า นะครับทุกคน เมื่อกี้ผมเห็นปลาด้วยนะทุกคน นี่นะ เดี๋ยวต้องลองแอบมานะครับผมจะได้ตะลุงจำไม่ได้นะ ว่าตะลุงเนี่ยได้ทำวิชามนต์ดำอีกหรือเปล่า นะผมต้องแอบมากลางคืน ถึงตะลุงไม่รู้ตัวนะผม เมื่อกี้ผมเจอปลาช่อนด้วยนะตัวเบ้อเร่อเลยนะทุกคน นี่นะ ตะลุงก็ เงียบเลยนะทุกคนไม่ยอมพูดคุยกับผมนะ เดี๋ยววันนี้จะบอกชี้ได้ตะพูดเนี่ย
ฮะ
ตะพูดเนี่ย
อืมอย่าบอก มันเจอที่มีจุเลยก็ เปรี้ยวละ给出。
อ๋อในตะบอกเรื่องนี้
อืม
ในตะบอกชี้ได้
อืม
มันตะลุงเนี่ยสักอะไรก็ไม่รู้นะทุกคน ทุกคนเห็นไหมนั่นน่ะตรงมือเขา เฮ้ยยกว่าไหนจริงป่ะ
อืม
ลุงนี่สักอะไรก็ไม่รู้นะทุกคน นี่นะเป็นภาษาเขมรหรือเปล่านะทุกคน นี่นะ น่าจะภาษาเขมรหรือเปล่าหรือภาษาอะไรก็ไม่รู้นะทุกคนภาษาพม่าหรือเปล่านะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคน ไปทุกคนเหมือนตอนนี้ก็เริ่มจะเย็นละ ก็ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆด้วยนะเดินบนหลังคานะผมก็ตามส่องดูตลอดนะ ก็ไม่มีอะไรนะทุกคน ไม่รู้ว่าหลานสาวตาลุงสองคนนั้นไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะทุกคน แต่ลุงบอกออกไปข้างนอกนะ ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะทุกคน ตาลุงเอามาเป็นเครื่องมือหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับผม เอางี้ทุกคน เดี๋ยวไว้วันหน้าจะมาหาตาลุงกลางคืนนะ มาแอบดูนะครับผม ไม่ใช่กี่รอบพึ่ง
แม่จับเลยว่า
มีตาเบอร์พาดู ไปทุกคน เรากลับกันดีกว่านะทุกคน ก็ตาลุงก็ไม่ยอมบอกความจริงก็ไม่เป็นไรนะครับผม เอางี้ทุกคน ไว้ผมมีโอกาสมากลางคืนนะ ผมจะมานะทุกคน ก็ตาลุงก็ไม่รู้ถามอะไรต่อไปนะทุกคน พี่ชินก็น่าจะบอกว่าตาลุงทำคุณไสยช่วงกลางคืนนะ ต้องมาแอบดูนะทุกคน เอางี้ทุกคน เดี๋ยวผมจะมากลางคืนนะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะ ใครชอบก็ช่วยกันคนละหนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่งติดตามกันด้วยนะทุกคน ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผม ก็คลิปนี้สวัสดีนะครับผมทุกคน